สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกๆท่าน ผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีจากพ่อมดรถยนต์ครับ วันนี้ครับทอมมี่จะพาคุณผู้ชมครับมาดู Mazda Bt 50 ครับ ซึ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว คุณผู้ชมก็คงทราบกันแล้วว่าสำหรับเครื่องยนต์ของตัว Mazda Bt 50 ในนี้นะครับ ก็คือเขาใช้เครื่องยนต์ของ Isuzu เลยนะครับ ก็จะมี สอง เครื่องครับ ก็คือเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ แล้วก็เครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับ เรามาพูดถึงเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ครับ แรงม้าก็เหมือนกันเด๊ะครับ ก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ส่วนแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่วนตัวเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ส่วนแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ Mazda Bt 50 คันนี้ก็จะมีทั้งเกียร์ธรรมดา และก็เกียร์อัตโนมัติ ทั้งคู่จะเป็นแบบ หก สปีดนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมก็คือมีทั้งระบบขับเคลื่อน สอง ล้อ แล้วก็ สี่ ล้อครับ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อมีเฉพาะแค่เครื่อง สามจุดศูนย์ เท่านั้นนะครับ ส่วนระบบขับเคลื่อน สอง ล้อก็จะมีเฉพาะแค่เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดีเซล สำหรับอัตราสิ้นเปลือง อันนี้คือทาง Mazda เขาแจ้งมาเลยว่าจะไม่เหมือนกันในแต่ละ segment หรือว่าในแต่ละรุ่นย่อยนะครับ ก็จะอยู่ระหว่าง สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ตัวท็อปสุดอะตัวดีเซล สามจุดศูนย์ เทอร์โบอะจะอยู่ที่ สิบสี่ กิโลเมตร พูดถึงออปชันแล้วครับ อันนี้เป็นงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับ แน่นอน Mazda ก็จะเปิดเผยในเรื่องของราคาครับ ราคานะครับของ Mazda Bt 50 จะมีอยู่ทั้งหมด สิบสี่ รุ่นย่อยครับผม ราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นสามพัน บาท ตามกราฟิกที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วถ้าหากคุณผู้ชมจำราคาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวทอมมี่จะแปะไว้ตรง description ให้ด้วย เครื่องยนต์สมรรถนะในการขับขี่อะไรแบบนี้คือจะอยู่ในของ Isuzu หมดเลยนะครับ แต่ว่าจุดที่แตกต่างนะครับ ที่เป็นของ Mazda เองแน่นอนก็คือในเรื่องของดีไซน์ครับ ซึ่งดีไซน์ตัวกระบะนี้นะครับ จะอยู่ภายใต้ Kodo Design ครับ ซึ่งจะดูหรูหราและเนียนครับคุณผู้ชม อันนี้ก็คือตามสไตล์ Mazda อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวซีดานหรือว่าตัว เอส ยู วี ก็ตามนะครับ รูปร่างหรือว่าทรงก็จะเป็นสไตล์แบบนั้นอยู่แล้ว ส่วนรูปร่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ อันนี้ไม่ได้เป็นแบบ global platform อันนี้คือจะเป็นแล้วแต่โซนหรือว่าแล้วแต่ region นะครับผมก็เปิดตัวครั้งแรกสำหรับตัว Mazda Bt 50 นี้ก็คือเปิดกันที่ประเทศนะครับออสเตรเลียนะครับแล้วก็มาที่ไทย ซึ่งรูปร่างก็จะคล้ายเคียงกันอยู่แต่ถ้าไปในทวีปอเมริกาใต้รูปร่างหรือว่าทรงก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะว่าเขาจะตอบโจทย์ผู้ใช้งานหรือว่าคนใช้ในประเทศเหล่านั้น ค่าอะไหล่นะครับทาง Mazda เขาแจ้งมาว่าของเขาอะถูกที่สุดแล้วก็คุณผู้ชมลองไปพิสูจน์กันดูแล้วกันนะครับว่าเป็นอย่างไรเพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งราคามาอย่างละเอียดหนึ่งในจุดไฮไลท์ของทอมมี่นะก็คือในเรื่องของออปชันครับคือต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่าไม่ว่าคุณจะซื้อรุ่นใดก็ตามนะครับใน สิบสี่ รุ่นย่อยเนี่ยไฟหน้าที่คุณจะได้นะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี รวมถึงไฟตัดหมอกคู่หน้าที่เป็นแบบ แอล อี ดี ถ้าคุณซื้อรุ่นใดก็ตามเว้นแต่ตัวต้นสุดเลยนะ คุณก็จะได้ไฟเป็น แอล อี ดี อันนี้คือแบบ teaser เล่นๆแล้วกัน ในขณะเดียวกันกระบะนี้ก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ได้หลากหลายสไตล์อยู่พอสมควรครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับลุยซึ่งก็เหมาะกับกระบะอยู่แล้ว หรือว่าจะขับในเมือง ก็ยังได้ feel ความหรูหราเนื่องจากเป็นดีไซน์ของ Kodo Design ของทาง Mazda ครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือสำหรับสาวก Mazda ครับที่อยากจะได้กระบะอยู่ แต่ว่าไม่อยากเทไปค่ายอื่นๆอ่ะทางนี้ Mazda เขาก็มีกระบะใหม่และที่ดีอยู่พอสมควรเลยครับเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์กันครับคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกไว้นะครับว่าเส้นสายการออกแบบของเขานะครับคือเขาจะมีความหรูหราเป็นหลักเลยนะครับแต่ว่าจุดที่เราสังเกตได้ง่ายสุดนะก็คือตรงกระจังหน้าครับคุณผู้ชมกระจังนี่นะจะเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda เลยนะฮะ ถ้าเราเปรียบเทียบกับตัว เอส ยู วี หรือว่ารถซีดานของ Mazda อยู่แล้ว คือกระจังหน้ามันจะแตกต่างกัน แต่ว่าออร่าหรือว่าเสน่ห์ที่เขาให้มาในมุมมองของทอมมี่อ่ะคือมันยังอยู่ใน feel เดียวกันนะฮะ นอกจากนี้เรื่องระบบความปลอดภัย Mazda ก็ให้มาเยอะอยู่พอสมควรครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง blind spot นะครับ หรือว่าสัญญาณการชนต่างๆนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวทอมมี่จะอธิบายอีกทีแล้วกันว่ามีระบบอะไรบ้างนะครับ แต่ที่สำคัญครับคุณผู้ชมก็คือว่าคันนี้จะไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ อันนี้จะเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะคุณผู้ชม ดีไซน์ไฟหน้าก็จะเป็นสไตล์ของ Mazda เช่นกันนะ ก็คือจะเป็นแบบวงกลมแบบนี้นะครับ อันนี้คือจะเป็นแนวของตัว เอส ยู วี ของเขาครับ ซึ่งระบบไฟหน้าของกระบะเขาคืออย่างที่บอกไว้ว่าไฟหน้าไม่ว่าคุณจะซื้อรุ่นย่อยใดก็ตามนะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะ แล้วก็รวมถึงไฟตัดหมอกคู่หน้าที่เป็นแบบ แอล อี ดี ก็จะได้หมดทุกรุ่นเลยเว้นแต่ตัวรุ่นแรกหรือว่าตัวต้นเท่านั้นเองนะครับ ไฟ Daytime Running Light ก็ยังเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับ และคันนี้นะครับคุณผู้ชมก็ยังมีระบบที่สามารถเปิดปิดแล้วก็ปรับไฟสูงต่ำได้โดยอัตโนมัติอีกด้วยครับ ระบบนี้ก็จะมีอยู่ในรุ่น Hi-Racer เป็นต้นไปนะครับ แต่เอาจริงๆแล้วหลักๆเลยนะ คือออปชันที่ Mazda ให้มาให้มาครบอยู่พอสมควรตามสโลแกนของเขา คือเขาจะเน้นออปชันให้แก่รุ่นย่อยต่างๆ ให้เยอะอยู่พอสมควรจะได้แบบไม่มีแค่เฉพาะตัวท็อปอะเนาะ ซึ่งถ้าเป็นตัว Hi-Racer เป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือว่าเกียร์ธรรมดาก็ตามออปชันเจอค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรครับ สำหรับตัวท็อปนะครับคุณผู้ชมล้ออลลอยของตัว Mazda Bt ห้าสิบ จะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ สองหกห้าทับหกสิบ นะครับ เราสามารถดูตัวเลขตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าพูดถึงรุ่นย่อยต่างๆนะครับ ก็จะมีขนาด สิบเจ็ด นิ้ว สิบหก นิ้ว รวมถึง สิบห้า นิ้วนะครับ แน่นอนว่าถ้าเป็นตัวต้นอ่ะจะเป็นขนาด สิบห้า นิ้วนะครับคุณผู้ชม ส่วนเบรกนะครับคุณผู้ชมด้านหน้าจะเป็นแบบดิสเบรกพร้อมกับครีบระบายความร้อนครับ และดิสเบรกอันนี้นะครับคือทาง Mazda เขาก็เปลี่ยนคือปกติจะมีขนาด สิบห้า แล้วก็ สิบหก นิ้ว แต่ว่าตอนนี้มีอัปเกรดเป็น สิบเจ็ด นิ้ว ส่วนเบรกด้านหลังจะเป็นแบบดรัมเบรก ส่วนกระจกด้านข้างนะครับคุณผู้ชมสีนะจะเป็นแบบ two-tone นะครับก็คือข้างบนเนี้ยจะเป็นสีเดียวกับตัวบอดี้และข้างล่างเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะซึ่งมีความหรูหราตามสไตล์ Mazda นะครับแล้วก็ขีดนี้ก็จะเป็น นี่ไฟเลี้ยวนั่นเองครับ แต่ว่าจุดที่สำคัญเลยครับสำหรับ Mazda Bt ห้าสิบ นะครับ ก็คือในเรื่องของระบบความปลอดภัยหนึ่งในนั้นนะครับคุณผู้ชมก็คือสัญลักษณ์ตรงกระจกนี้นั่นเอง อันนี้ก็คือระบบ blind spot ครับ ระบบ blind spot อันเนี้ยไม่ได้มีเฉพาะแค่ตัวท็อปเท่านั้นนะครับ ก็ยังมีในรุ่นย่อยต่างๆด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่ทีเดียวเลยครับ แล้วถ้าพูดถึงดีไซน์ด้านข้างนะครับ โดยรวมแล้วคือตามสไตล์ Mazda เลยครับ คือมันจะเนียนมากครับ เส้นสายการออกแบบ ซึ่งอย่างที่บอกไว้ว่าอยู่ภายใต้โคโดดีไซน์ครับ คือมันดูเนียนมากๆครับ ให้ความหรูหราจริงๆ คือแบบใครอยากได้สไตล์แบบขับกระบะแต่แบบ มีความไฮโซไฮโซหน่อยคันนี้ก็จะตอบโจทย์อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ คือไม่ได้แปลว่าเอ้ยไฮโซและลุยไม่ได้นะครับ คันนี้ก็ยังลุยได้เช่นเดียวกันครับ จริงๆอ่ะถ้าคิดไปด้วยซ้ำไปนะ คือแบบเราลุยแบบแบบบนออฟโรดอะไรต่างๆ และแบบเป็นทรง Mazda มันมีความหรูหราผมว่ามันจะให้เสน่ห์อีกแบบหนึ่งเลยด้วยซ้ำไปนะครับคุณผู้ชม แล้วคันนี้ก็จะมีระบบ keyless entry ให้ด้วยนะครับ แต่เฉพาะแค่ฝั่งด้านหน้าเท่านั้น แล้วก็จะมี rack ข้างบนให้ด้วยนะฮะ ก็อยู่ตรงนี้เลยครับ ก็จะมีความสปอร์ตให้อยู่ในตัวนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มี rack ตรงนี้ผมว่าไม่โอครับ แต่เนี้ยมีให้ก็แจ่มเลยครับ บันไดครับคุณผู้ชม สีบันไดนี่นะครับจะเป็นสีดำตัดกับสีเงินนะครับ อันนี้คือตัวท็อปเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกัน สำหรับด้านท้ายก็เนี้ยบอยู่พอสมควรเลยครับคุณผู้ชม แต่ว่า เรื่องไฟท้ายนะครับคุณผู้ชมอันนี้จะไม่ได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับก็ยังเป็นแบบหลอดอยู่ แต่ว่าจุดที่อยากจะพูดถึงครับคุณผู้ชมก็คือนี่นั่นเองนะครับคันนี้จะมีกล้องมองหลังให้นะครับ มีเฉพาะแค่กล้องมองหลังเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีแบบ สามร้อยหกสิบ องศาหรือว่าด้านข้างอะไรนะครับ ก็ว่ากันไปนะฮะ แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อหรือเปล่าก็นี่ครับโลโก้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมน่าจะเห็นตอนที่พรีวิวกันแล้วในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับก็คือตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมจะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัดกับสีดำเงา ผมว่าตรงเนี้ย สวยดีครับ มีความหรูหราเข้ากับตัวรถได้ดีครับ แต่ว่าที่สำคัญนี่เราต้องดูน้ำหนักครับ ถามว่าเบาไหม ไม่ได้เบาสักทีเดียวครับ ไม่ไม่ได้เบานะ นะครับอ่ะ อืมก็อยู่ระดับกลางแล้วกันนะครับ ไม่ได้หนักจนเกินไป แต่ว่าก็ไม่ได้เบาถึงขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ยางอะไหล่จะอยู่ข้างใต้นี้นะครับ อันนี้ก็คือภายในนะครับสำหรับ Mazda Bt ห้าสิบ ซึ่งถ้าเราเอาจริงๆเลยนะครับ คือสไตล์นะครับ จะอยู่ในโทนเดียวกับ Isuzu อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็โทนนะ คือแต่ว่าจุดที่แตกต่างอ่ะผมว่าคือตามคอนเซปต์ของ Mazda มันจะคล้ายกันก็จริงอ่ะแต่มันก็ยังมีความหรูหราซึ่งเป็นเสน่ห์ของ Mazda อยู่ แต่ไม่ได้แปลว่า Isuzu ไม่ได้หรูหรานะครับ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ อันนี้คือแค่บอกว่าแต่ละค่ายแต่ละแบรนด์เขาก็จะมีเอกลักษณ์หรือว่าสไตล์ที่ยังบ่งบอกว่าสื่อถึงเขาอยู่นะครับ ก็ โซนนะครับตรงแดชบอร์ดตรงนี้เลยนะครับหรือว่าคอนโซลตรงกลางนี่นะครับ ผมชอบมากครับ เพราะว่าถ้าเราจับตรงนี้นะ นุ่มนิ่มมากๆครับเนี่ยโอ้โหจับ ดีเลยเผื่อใครแบบไปโซนแล้วเผื่อไปกระแทกเนาะอะไรเงี้ยอันเนี้ย นุ่มมากแนะนำว่าถ้าสนใจรถคันนี้มาจับตรงนี้ก่อนนะครับ จะ สนุกจริงๆ ชอบจริง ๆ นะครับ ก็ สำหรับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ตัดด้วยสีดำนะครับ ก็สวยดีนะ ผมว่าเออให้มันมีสีสันไม่ได้เป็นโทนเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ซึ่งผมว่าดีนะ เพราะว่ามันจะตัดให้มันมีสีสันมากยิ่งขึ้น ไม่ได้เป็นแบบ one tone เหมือนสไตล์ Mazda ที่ผ่านๆมานะฮะ อันนี้โอเคมากๆเลยครับ แล้วก็ตามสไตล์ Isuzu ครับไม่ได้แปลว่าเขาลอกเลียนแบบนะครับ แต่นี่ครับก็มีช่องเก็บของเหมือนกันครับ นี่ก็ใส่ได้นะฮะ วัสดุของเบาะเบาะนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าอันนี้ขอย้ำก่อนว่าเป็นตัวท็อปนะครับ ก็วัสดุที่ใช้นี่ความพรีเมียมเห็นได้ชัดเจนครับ หนังนิ่มมากครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองทดลองขับแบบระยะไกลๆก่อนแล้วเดี๋ยวมาพูดถึงความสะดวกสบายอีกทีนะ แต่ถ้าดูจากทรงของเบาะนะครับ การที่เขาเซตมานะ ผมมั่นใจได้เลยว่าสบายครับ ตามสไตล์ Mazda ที่เขาเปลี่ยนเรื่องเบาะตั้งแต่ Mazda สาม เป็นต้นมาแล้วนะครับอันนี้ผมเชื่อว่าจะอยู่ในหมวดโหมดนั้นนะครับ แต่เดี๋ยวว่ากันไปฮะ ส่วนเบาะไฟฟ้าจะมีเฉพาะแค่ฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะฮะ ฝั่งผู้โดยสารอีกฝั่งหนึ่งจะไม่มีนะครับ ก็น่าเสียดายอยู่นิดนึงนะครับ พวงมาลัยนะครับคุณผู้ชมก็จะหุ้มด้วยหนังนะครับ ก็ ไม่อยากจะพูดบ่อยแล้วกัน แต่ว่าก็สไตล์เดียวกับ Isuzu นะ ตรงนี้จะเป็นแบบ Cruise Control นะครับ แต่ไม่ได้เป็นแบบ Adaptive Cruise Control นะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือนี้ก็ควบคุมหน้าจอนะครับ ปรับเสียงได้ว่ากันไปนะครับ การควบคุมเดี๋ยวว่ากันไปนะ แต่ first impression ถือว่าโอเคครับ อันนี้ก็คือหน้าจอนะครับของ Mazda นะครับ หน้าจอฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ตรงหน้าจอ ที เอฟ ที เนี่ยจะเป็นขนาด สี่จุดสอง นิ้วนะครับ ใครชอบว่ากันไปครับ ผมก็โอเคนะ ไม่ได้ถึงขนาดนั้นก็อยู่ระดับกลางแล้วกันไม่ใช่ว่าชอบหรือว่าไม่ได้ชอบนะฮะ ส่วนอันนี้ก็คือหน้าจอนะครับของ Mazda Bt 50 นะครับ เป็นขนาด เก้า นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายรวมถึง Android Auto ด้วยนะครับ ก็ดีมาก ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Mirror Link อะไรพวกนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้ด้วยเช่นกันนะครับ แต่จุดที่ผมชอบนะครับ คือหน้าจอเนี้ยคือ ก็ขอย้ำสุดท้ายแล้วกันครั้งสุดท้ายเลยก็คือพวกนี้มันจะเป็นสไตล์ Isuzu อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าในจุดที่ผมชอบอะของ Isuzu นะก็คือในเรื่องของแผนที่ครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราต้องทดลองขับอีกทีครับ คือว่าเวลาเราเข้าแผนที่นะ พอเรา set location แล้วอะฝั่งซ้ายมือตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเส้นชัยครับ เขาจะบอกว่าแบบระยะเมื่อเราจะใกล้ถึงแล้ว สมมุติเนี่ยตรงนี้คือเส้นชัยเนาะมันก็จะขึ้นอยู่ตรงเนี้ย อันเนี้ยผมชอบมากๆครับ อันนี้ก็คือแอร์นะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นแบบ Dual Zone ด้วยนะ แล้วก็นี่ ตรงนี้นะครับ อ่า สามารถเสียบช่องไฟได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ นี่ครับ ยู เอส บี ด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือนี้ก็ two high four high four low ว่ากันไปครับ แต่นี่ อยากให้ดูครับก็คือกุญแจครับ อันนี้จะเป็นกุญแจของตัว Mazda นะครับ กระบะคันนี้เลยนะครับ แต่ว่าเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นจะมีระบบ Remote Engine Start นะครับ เฉพาะตัวท็อปเท่านั้นเลยนะครับคุณผู้ชม ก็ช่องนี้ก็สามารถเก็บของได้นี่เป็นเกียร์แบบอัตโนมัตินะฮะ แล้วก็ช่องเก็บของว่ากันไปแล้วก็นี่นะฮะ ช่องเก็บของ ไม่ได้กว้างแล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปก็สามารถใส่ของได้โทรศัพท์กระเป๋าตังค์สบายๆหรือว่ากุญแจนะฮะ แล้วก็นี่ก็เป็นโทนเดียวกันเป็นหนังด้วยนะครับ วางแขนได้สบายๆครับ สำหรับแถวหลังครับคุณผู้ชมอันนี้ก็คือพื้นที่นะครับ ก็ไม่ได้กว้างแต่ก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะคุ้นเคยรถ Mazda ที่แบบเออพื้นที่มันเบาะหลังอะเนาะมันจะแคบๆหน่อยแต่อันนี้ไม่ครับไม่ครับ และส่วน headroom ไม่มีปัญหานะผมว่านั่งสบายนะ นั่งสบายอยู่ในระดับหนึ่งด้วยซ้ำไปนะ แล้วก็เนี่ยช่องเก็บของตรงนี้มีให้สองฝั่งเลยนะครับ มีแอร์ด้านหลังด้วยนะครับ สามารถเก็บของตรงนี้ได้เล็ก ๆ แล้วก็ นี่ครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี อีกหนึ่งช่องนะครับอำนวยความสะดวกครับ มีอีก สอง จุดที่อยากจะพูดถึงครับ ก็คือ นี่ฮะที่วางแขนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถวางแขนได้ด้วยนะครับ แล้วก็แก้ว สอง ช่องนั่นเอง แต่จุดไฮไลท์ของเขาครับ ก็คือตรงนี้ครับคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ ซึ่งเบาะเนี้ยเขาสามารถปรับขึ้นได้นะครับ ดึงสายนี้ครับปึ๊บนี่อย่างนี้เลยนะฮะก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ แล้วก็นี่ สามารถเก็บของได้เล็กๆน้อยๆตรงนี้ด้วยนะครับ อ่าพับได้นะครับ ปรับขึ้นได้นะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องระบบความปลอดภัย แล้วก็อื่นๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Mazda Bt ห้าสิบ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดจากผู้บริหารระดับสูงของ Mazda กันเลยครับ แล้วก็โอกาสนี้ทอมมี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สำหรับเทคโนโลยีความปลอดภัย รถรุ่นนี้มีโครงสร้างตัวถังที่ใช้เหล็กกล้าทนแรงดึงสูง เพิ่มความปลอดภัยให้กับห้องโดยสาร และในทุกรุ่นย่อยยังมีระบบ เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ พร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้า ติดตั้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงาน สำหรับในรุ่น Hi-Racer และรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ ยังมีความมั่นใจในการขับขี่ด้วยระบบ ดี เอส ซี ระบบควบคุมเสถียรภาพและการทรงตัวของรถ ที ซี เอส ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี และควบคุมการลื่นไถล อี เอส เอส ระบบสัญญาณไฟฉุกเฉินเตือนอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน เอช แอล เอ ระบบช่วยการออกตัวของรถขณะอยู่บนทางลาดชัน เอช ดี ซี ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน และติดตั้งถุงลมนิรภัยสูงสุดถึง หก ตำแหน่ง นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าและหลังรวม แปด ตำแหน่ง และกล้องมองหลังเพื่อเพิ่มความปลอดภัยเมื่อขับขี่หรือจอดรถในที่แคบ สำหรับในรุ่น Double Cab Hi-Racer และรุ่น Double Cab ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ยังมีระบบความปลอดภัยขั้นสูง เอ บี เอส เอ็ม และ อาร์ ซี ที เอ ที่ช่วยเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาในตำแหน่งต่างๆ